ครับทุกคน เช้าวันพุธที่ สิบเจ็ด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ตอนนี้ก็ สิบเอ็ดโมงเช้า สิบสองนาทีครับ ก็เหมือนเดิมนอนเร็วครับตื่น อนอนประมาณทุ่มหนึ่ง แล้วก็ตื่นมาทำงาน ตั้งแต่ เที่ยงคืนครับ อย่างที่บอกตารางเวลาเปลี่ยนไปแล้ว ครับก็มาคุยกันต่อ เรื่องของ ประสบการณ์การใช้ชีวิตที่อเมริกานะครับ เมื่อวานเล่าถึงเรื่องไหนแล้วเนี่ย ก็เหมือนเดิมครับไม่ได้เขียนสคริปต์อะไรต่างๆวันนี้ก็มีคุมสอบบ่ายปลายภาคครับแล้วก็มีพรุ่งนี้อีกวันหนึ่งแล้วก็สิ้นสุดกัน คือวันศุกร์ที่สิบเก้าครับถ้าจำไม่ผิด แล้วก็ปิดยาวไป น่าจะเปิดวันที่สองสิงหาคมนะครับปีนี้ แล้วประมาณพฤศจิกายนครับปลายปีก็ น้องๆ ปีสี่ก็รับปริญญากันครับซึ่งปีที่แล้วรับปริญญากันมกราคม ก็เล่ากันหลายๆเรื่องครับเห็นหน้าเห็นตาอาจารย์กุ๊กสบายดี ก็มีบางคนก็ยังติดโควิดอยู่นะครับเป็นน้อง ก็ไม่ได้ถามครับว่า ไปติดโควิดอะไรยังไง ซึ่งไอการติดโควิดนี่ก็คือคือ น้องก็บอกว่าติดกันทั้งบ้าน เอ่อแล้วก็ สิ่งที่ทรมานที่สุดก็คือมันก็เบื่อครับออกไปไหนไม่ได้ เพราะฉะนั้นอาหารการกินเนี่ยก็คงจะเบื่อ ก็ตามที่รู้กันนะครับจะออกไปกินลาบส้มตำจะไปกินต้มยำ ทะเลอะไรต่างๆก็คงจะยากเหมือนกัน ซึ่งก็ ดีสำหรับตัวเองแล้วก็ ดีสำหรับคนอื่นซึ่งอาจารย์กุ๊กก็ให้กำลังใจว่าโอเคการที่ติดโควิดเนี่ย ซึ่งก็ไม่มีใครอยากติดหรอกครับแต่มาแล้วเนี่ย ก็มองในแง่ดีซะว่าเรามีภูมิต้านทาน ต่อไปโควิดก็คงจะเข้ามาหาตัวเรายาก ส่วนอาจารย์กุ๊กก็ไม่ค่อยได้ออกไปไหนถึงออกไป ก็ มี ไม่ค่อยมี การติดเชื้ออะไรต่างๆครับ ไม่รู้ว่า เป็น robot เป็นหุ่นยนต์อะไรหรือเปล่าครับแต่ก็ไม่ค่อยได้สัมผัสผู้คนเท่าไหร่ครับส่วนใหญ่อยู่กับหนังสือ เมื่อเช้าตีห้าครึ่งก็ออกไปที่ตลาดหัวตะเข้ขี่มอเตอร์ไซค์ไปด้วยคนเดียว ก็ไปซื้อผักครับพอดีมีน้ำสลัด น้องเขาเอาน้ำสลัดมา คือเรื่อง story เนี่ย ก็คือหมายถึงว่าไปร้านอาหาร แล้วร้านอาหารเนี่ยเดิมจะมีสลัดขาย ซึ่งคราวที่แล้วไปเนี่ยผลปรากฏว่าเขาก็ เหมือนกับ พยายามให้เราซื้อ แต่ผลปรากฏว่าเราก็ไม่ได้เตรียมน้ำสลัดหรือว่าสลัด dressing เนี่ยกลับไป แต่คราวที่แล้วพอไปปั๊บน้องเขาเตรียมน้ำสลัดถุงเบิ่มไปเลย แต่ผลปรากฏว่าเขาบอกว่าผักที่ปลูกไว้เนี่ยไม่มีเพราะว่ามันร้อน กลับกลายเป็นว่า เอาน้ำสลัดกลับมาเมื่อเช้าก็เลยตัดสินใจเอ๊ะไปตลาดซะหน่อยเพราะว่าผักอาจารย์กุ๊กก็ไม่ค่อยได้กิน เพราะว่ามีแต่พวกเนื้อพวก ไก่อะไรแช่แข็งอยู่ในตู้เย็นนะครับเพราะว่าแทบจะไม่ได้ออกไปไหนเลย เหมือนกับ จักจั่นเหมือนจิ้งหรีดอะไรสักอย่างพฤติกรรมนะครับ กลางวันไม่ออกไปไหนพอกลางคืนเนี่ย พอตอนเช้าเนี่ยค่อยออกไปก็ไม่ค่อยอยากเจอผู้คนครับไม่ค่อยชอบรถติดอะไรด้วย ก็ทุกอย่าง เหมือนเดิมอาจารย์กุ๊กชอบไปนั่งดูนั่งอยู่คนเดียวนะครับนั่งอยู่ตรงฟุตบาทนี่แหละ แล้วก็ดู คนค้าคนขายเขา แล้วก็มีคุยเรื่องการเมืองนิดหนึ่งนะครับ ในตอนนี้ก็คือสิ่งหลัก ก็คือ ไม่รู้พรรค ที่ได้เลือกเสียงข้างมากที่สุดเนี่ยจะตั้งรัฐบาลได้หรือเปล่านะครับก็มีเรื่องของสวเข้ามาเกี่ยวข้องก็ว่ากันไปครับอะไรที่มันดีก็ สนับสนุนครับเพื่อความเป็นอยู่ของประชาชน เหมือนที่อาจารย์กูพูดว่า ไอ้ตัวพวกเราเนี่ย มีเงินเดือนอยู่แล้วนะครับแต่คนอื่นทำมาค้าขายเนี่ย ก็ต้องขึ้นอยู่กับเรื่องของทิศทาง ผู้นำหัวเรือนะครับออกทะเลใหญ่จะหักซ้ายหักขวา จะพาไปโดนคลื่นยักษ์หรือเปล่านะครับหรือว่าไปทางเส้นทางที่เรียบ เรือไม่แตกนะครับน้ำไม่เข้าเรือ ครับก็ในลักษณะแบบนั้น ทีนี้เมื่อไปตลาดเนี่ย ฉุกไอเดียขึ้นมานะครับก็คือหมายถึงว่าโอเค เรามาเปรียบเทียบกับการใช้ชีวิตที่อเมริกาครับ คือ ที่อเมริกาเนี่ย ลักษณะของตลาดเนี่ยไม่ได้หลากหลายแบบบ้านเราคือหลายคนก็รู้แล้วแหละนะครับ ซึ่งส่วนใหญ่ก็คือให้นึกภาพห้างท็อปห้างซูเปอร์มาร์เก็ตที่เราไปซื้อ เขาจะเป็น pattern แบบนั้นนะครับก็มีผัก ส่วน Sunday Market ก็เป็นสิ่งที่น่าสนใจก็คือหมายถึงว่าเขาจะเหมือนตลาดบ้านเราอ่ะก็มีของแปลกๆบางทีเราอยู่ที่นู่นนานเนี่ย ห้าหกปี พอไปเจอตลาดแบบนั้นเราก็ตื่นเต้นครับเหมือนเราไม่ได้เห็นอะไรมาก่อน ก็จะมีพวก ไก่เป็นๆอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็มี ผลไม้มีเชอร์รี่มีลูกแพร มีแอปเปิลนะครับแน่นอนอยู่แล้วมีเชอร์รี่ มีเนย ซึ่งเขาลักษณะเป็น outdoor นั่นแหละนะครับก็คือเป็นการขาย อาหารการกินผัก เป็นลักษณะของกลางแจ้งไม่ใช่ indoor เหมือนซูเปอร์มาร์เก็ตครับหลายคนก็เบื่อ ส่วนที่ไปซูเปอร์มาร์เก็ตเนี่ยสิ่งที่แตกต่างไก่เขาก็มีเหมือนเราเนื้อก็มีเหมือนเราแต่แน่นอนเขาไม่มีหัวเออโทษทีครับ หัวหมูมาแขวนนะครับแบบตลาดบ้านเรา มีขาหมูอะไรเงี้ยเขาไม่มีแต่ตอนนี้ไม่แน่ใจว่ามีหรือเปล่านะครับ แล้วส่วนที่ไปอยู่เนี่ยก็คือนิวยอร์กซึ่งคนเอเชียไม่ค่อยเยอะ ส่วนใหญ่ก็จะไปอยู่ที่แคลิฟอร์เนียกันนะครับอากาศอุ่นตรงนั้นน่าจะเป็น Asia Town ไปเรียบร้อยแล้วนะครับเป็นเมืองของคนเอเชียที่อยู่กัน จริงๆแล้วถ้าถามว่า ทางตะวันตกเนี่ยถ้าไปจากเมืองไทยไปจากเมืองจีนที่เรียกว่า East ก็จะไปโผล่นะครับเส้นทางการบินเนี่ยจะไปโผล่ที่ทางด้านตะวันตกของอเมริกาก็คือแคลิฟอร์เนีย ซีแอตเทิล ลอสแอนเจลิส หลายคนอาจจะบอกเอ๊ะเราไม่ได้อยู่ทางนิวยอร์กเหรอเครื่องบินบินถ้าบินไปทางนิวยอร์กทางด้านส่วนนั้นนะครับ ก็บินออกจากประเทศไทยก็ต้องบินไปทางตะวันตก ผ่านพม่าบังคลาเทศอินเดีย อิรักอิหร่าน ซาอุดิอาระเบียนะครับอังกฤษ เพราะฉะนั้นถ้าเราดูดีๆเนี่ยโลกก็คือเป็น ทรงกลมนะครับ ผมกดก็จะม้วนกันเนี่ย เพราะฉะนั้นการบินของเราเนี่ยก็จะบินออกไปทาง อุบลราชธานี ข้ามทะเลไปนะครับเพราะฉะนั้นไม่แปลกใจเลยว่าที่อาจารย์กุ๊กบินไปเนี่ยก็คือไปทรานสิตเครื่องที่ ไทเปหรือว่าไต้หวัน แล้วก็บินยาวไปอเมริกาก็ไปโผล่ที่ซีแอตเทิลซึ่งเป็นทางตะวันตกของ อเมริกาตามที่บอก ก็คือเหมือนกับที่แม่ฮ่องสอนเรานั่นแหละ ก็ไม่แน่ใจว่า ไปถึงตรงนั้นคนเอเชียก็เลยไปตั้งรกรากนะครับแต่ว่าทางด้านเหนือก็ยังหนาวอยู่ แล้วก็สิ่งที่ จะพูดอย่างหนึ่งก็คือนี่ข้ามไปอีกละอาจารย์กุ๊กอยู่นิวยอร์กพูดไปถึงซีแอตเทิลรัฐวอชิงตันดีซีทางตะวันตก ของอเมริกาที่นู่นเขาจะมีฝนตกตลอดทั้งปีครับ ที่ซีแอตเทิล โอเรกอนเพราะมีป่ามีภูเขาเยอะเพราะฉะนั้นฝนก็จะโปรยๆตลอดทั้งปี คนที่ไปจ็อกกิ้งเนี่ยเขาก็จะวิ่งจนเคยชินแล้วแหละฝนตกพรำๆนิดหน่อยไม่เยอะนะครับ เขาก็เคยชินเรียบร้อยเพราะฉะนั้นอีกทางด้านหนึ่งก็คือคนเอเชียก็หนีลงไปทางใต้ดีกว่าเพราะฉะนั้นส่วนใหญ่ก็จะไป อยู่กันที่แคลิฟอร์เนียนะครับทางด้านใต้ ของอเมริกา แล้วก็กลับกลายเป็นว่า จนกระทั่งผสมผสานระหว่างคนอเมริกันคนขาวคนดำ คนเอเชียมีทั้งคน Spanish ปนกันอยู่ตรงนั้นหมดนะครับมีคนเม็กซิกันด้วยแถวๆนั้น ก็สังเกตดูชื่อนะครับเมือง ทางใต้ก็จะเป็นชื่อของทางด้านของคนเม็กซิกันหรือว่า Spanish เหมือนซานโฮเซเนี่ยนะครับเขาสะกดยังไง S A N J O S E นะครับ ถ้าเราอ่านแล้วก็อ่านผิดเราก็อาจจะไปอ่านว่า ซานโจสใช่ไหมครับแต่จริงๆก็คือซานโฮเซ J กลายเป็นตัว H เหมือนมาชาเนี่ยนะครับ รู้สึกเขาจะกดสะกดยังไงนะ M A อาจารย์กูก็จำไม่ได้ M A C H I A หรือเปล่าก็ไป อ่านว่ามาเชียมาเชียอยู่นั่นแหละจริงๆก็คือมาชานะครับเป็นภาษาทางด้าน Spanish ก็เกร็ดความรู้เล็กๆน้อยๆลักษณะของ การใช้ชีวิตอยู่ที่นู่นเนี่ย อาจารย์กุ๊กเลยเคยชินจากที่อเมริกามาก็คือ หุงข้าวไว้เยอะๆนะครับแล้วเอาเข้าตู้เย็นหลังจากที่เย็นลงแล้ว ทำแกงหม้อใหญ่ๆนะครับที่ประหยัดที่สุดก็คือเป็นเรื่องของ แกงกะทิไก่อิ่มท้องดี ครับ มะเขือเทศเออมะเขือเปราะนะครับไม่มีครับที่นิวยอร์กสมัยก่อน เราก็ต้องอาศัย cabbage ซึ่งก็คือกะหล่ำปี ต้องอาศัยไอ้เจ้าอะไรอะ มะเขือยาวนะครับ ลืมไปละมะเขือยาวภาษาอังกฤษอ๋อ ก็เป็นลักษณะก็ไม่ใช่มะเขือยาวแบบบ้านเราก็จะเป็น eggplant นะครับ อะไรไม่รู้พืชไข่แปลตรงๆ egg ก็คือไข่ plant ก็คือต้นไม้ eggplant ครับเขาจะเป็นสีม่วงๆใหญ่ๆกลมๆยาวๆ แต่บ้านเราก็คือมะเขือยาวสีเขียวๆใช่ไหมครับรสชาติจะต่างกันเยอะกะหล่ำปีเหมือนกันครับ กะหล่ำปีของที่นู่นเนี่ยเขาจะหนา ก็คือกรอบเหมือนทางเพชรบูรณ์เหมือนทางที่เขาปลูกทางภูเขาแต่ของเราเนี่ยเนื้อจะบางกว่าเพราะฉะนั้นเนี่ยรสชาติจะออกหวานเพราะฉะนั้น ที่ cabbage หรือว่ากะหล่ำปีทางด้านที่ อเมริกาเนี่ย ก็จะแข็งๆก็คือจะไม่มีรสชาติที่ออกหวานอะไรพวกนั้นนะครับ แล้วก็เราก็ต้องหาผักกินกันเองนะครับไอ้ต้นผักกาดเนี่ยไม่มีหรอก อะไรที่มาทำ ต้มยำได้นะครับ ก็ค่อนข้างที่จะลำบากทำแกงจืดได้ก็ค่อนข้างที่จะลำบาก มะม่วงนะครับอยากจะกินเปรี้ยวๆก็ไม่มีหรอกมะม่วงน้ำดอกไม้อะไรแบบนี้นะครับนั่นคือ การใช้ชีวิตแต่ว่าในปัจจุบันนี้เนี่ยการขนส่งเนี่ยค่อนข้างเป็นไปด้วยความรวดเร็วเพราะฉะนั้นเนี่ยก็อาจจะมีนะครับของสิ่งเหล่านี้ มากขึ้น ร้านอาหารไทยก็คงจะมากขึ้น ก็อย่างที่ทุกคนรู้นะครับนานๆทีก็ค่อยออกไปร้านอาหารไทย ซึ่ง หนึ่งเราเสียเวลาอันที่สองก็คือเรากินข้าวเราก็ต้องเสียค่าทิปด้วยนะครับแล้วราคาอาหารก็แพง บางทีเราก็ในฐานะนักศึกษาเนี่ย ก็เสียดายตังค์ครับซื้อกับข้าวมาทำกินเองดีกว่า แล้วก็ summer ก็ อพาร์ตเมนต์ก็มีที่ว่างอะไรต่างๆซึ่งเขาก็จะมีเตาบาร์บีคิวเตาถ่านเนี่ยนะครับ วางไว้ให้เราไม่ต้องขนไปนะครับก็คือ nice แม้กระทั่งสวนสาธารณะนะครับ park อะไรต่างๆเนี่ยเขาก็จะมีไอ้ที่ ย่าง ก็นานๆก็ออกไปที่ park ไป ปาร์ตี้กันนะครับใน park แต่ก็เหมือนเดิมนะครับพวกแอลกอฮอล์ก็คือดื่มไม่ได้ก็ต้องหลบๆกัน ทีนี้ถามว่าค่าอพาร์ตเมนต์เนี่ยตอนที่ไปอยู่นิวยอร์ก ก็คือถ้าใครจะไปอยู่นะครับ ก็เราเลือกเอาว่าจะอยู่เมืองใหญ่หรือเมืองเล็กนะครับ บางคนชอบไปอยู่เมืองใหญ่ บางคนชอบอยู่เมืองเล็ก เมืองเล็กก็คือ cost of living ก็คือค่าใช้จ่ายมันก็ถูก เมืองใหญ่ค่าใช้จ่ายก็สูง มีทั้งข้อดีข้อเสียอ่ะข้อดีก็คือยังไงนะครับ เมืองเล็กค่าอพาร์ตเมนต์ถูก อย่างถ้าใครจะไปอยู่สตูดิโอเนี่ยสตูดิโอก็คือเป็นห้องห้องเดียว ก็คือเดินเข้าไปปั๊บเนี่ยไม่มีห้องอื่นเลยนะครับ ก็มีแต่ห้องน้ำแล้วก็ห้องโล่งเลย ตรงนั้นน่ะบางครั้งก็ประมาณ หกร้อย เหรียญคูณ สามสิบ เข้าไปแล้วกันนะครับหรือไม่ก็ สี่ร้อย เหรียญ แต่ถ้าเป็น two apartment bedrooms เนี่ยก็มี สอง ห้องก็อาจจะ เจ็ดร้อย เหรียญ ถ้าเราแชร์กับคนอื่น ค่าเช่าก็ drop ลงมาแทนที่เราจ่าย เจ็ดร้อย เหรียญก็จ่ายแค่ สามร้อยห้าสิบ เหรียญนะครับ ส่วนไอตัว heater เป็นสิ่งที่จำเป็น เพราะอย่างที่อาจารย์กุ๊กพูดก็คือหมายถึงว่าปีหนึ่งเนี่ยอากาศที่จะหนาวเนี่ยนะครับแทบจะประมาณเกินครึ่งปีเขาก็จะมี central heater นะครับ heater ก็คือ heater ส่วนกลางก็ปล่อยเข้ามา แล้วก็แอร์ไม่ต้องพูดถึงครับไม่มี แล้วลักษณะอพาร์ตเมนต์ที่นู่นเนี่ยเขาจะไม่มีอะไรเลยนะครับแม้กระทั่งไฟก็คือจะเป็นโคมตั้ง แล้วก็เราก็เสียบปลั๊กสมัยก่อนใช้เป็นพวกฮาโลเจน แล้วเขาที่พื้นฐานถามว่า typical ก็คืออพาร์ตเมนต์ทั่วๆไปเขามีอะไรให้เรา มี oven นะครับตู้อบ ซึ่งเป็นขดลวดไฟฟ้า แล้วก็มีเตา ซึ่งก็เป็นเตาไฟฟ้าเป็นขดลวด แล้วก็มีตู้เย็นนะครับ อันนั้นคือของยืนพื้น ส่วนเฟอร์นิเจอร์ไม่มีให้เราครับถามว่าเตียงมีไหมไม่มีนะครับ ที่อาจารย์กุ๊กไปอยู่ที่ Binghamton University เพราะฉะนั้นทุกสิ่งทุกอย่างก็คือเราก็นอนกับพื้น จนกระทั่งปัจจุบันนี้อาจารย์กุ๊กก็เลยเคยชินกับการนอนกับพื้น เพราะว่าการใช้ชีวิตอยู่ที่อเมริกา เจ็ด ปีทำให้เราเคยชินก็คือ get used to เรียบร้อยแล้วข้อดีของเมืองเล็กนะครับ ก็คือมหาลัยอย่างที่อาจารย์กุ๊กพูด มหาลัยที่อเมริกาเนี่ยเขาก็มีมาตรฐานเหมือนกันหมด แต่ว่าใครอยากจะอยู่มหาลัยที่มีชื่อเสียงนะครับ ก็อาจจะต้องไปอยู่ที่เมืองใหญ่ แต่นั้นไม่ได้หมายความว่ามหาวิทยาลัยชื่อดังที่อเมริกาจะอยู่ที่เมืองใหญ่ตลอด อย่างเช่น มหาวิทยาลัยดังระดับโลกนะครับ อันหนึ่งก็คือ Cornell C O R N E E L นะครับ N E L L โทษทีครับ ก็อยู่ใกล้ๆบิงแฮมตันนะครับ ค่าเทอมแพง แล้วก็สิ่งที่อาจารย์กุ๊กมองดูคือเราไม่ได้เก่งจริงเนี่ย เราเอาตัวเราไปอยู่ที่มหาลัยที่ดัง เราก็ต้องสู้กับ classmate ที่เขาเก่งๆ ระดับ top เลย มันก็คงจะเหนื่อยนะครับ ชีวิตก็คงไม่มี ก็คงอยู่หนังสือกันตลอดเวลา ส่วนมหาลัยที่รองลงมาหน่อย เราก็ไม่เหนื่อยมาก เพราะว่าเราไม่ต้องแข่งขันกับใครเยอะ ก็คือคนข้างเคียงเราเก่งนะครับ เราก็ต้อง up ตัวเรา แต่บางทีเรา up ไม่ทัน อย่างเช่นคนอื่นเขาขับรถจากกรุงเทพไปเชียงใหม่ แล้วเขา ขับรถ บี เอ็ม ดับเบิลยู อย่างเงี้ยแล้วเรามีมอเตอร์ไซค์เนี่ยเราก็ตามเขาไม่ทันครับแต่ว่าทุกอย่างก็คืออยู่ที่ตัวเรา จบมาปั๊บเนี่ย เราสร้างงาน เราทำงานวิจัยครับอยู่ที่ตัวเราจบที่ไหนคือไม่จำเป็นก็มี professor ที่อเมริกานะครับจบ มหาวิทยาลัยที่ไม่ดังแต่ว่า paper ของเขาเนี่ยเป็นร้อย papers เลย ซึ่งก็อย่างว่านะครับอยู่ที่สมองของคนเรา ความเร็วไม่เท่ากันนะครับ แต่ว่าก็คือขอให้เราเนี่ย ใช้ potential ใช้ศักยภาพของเราเนี่ยให้มากที่สุด แค่นั้นเราก็ happy ละ อย่าไปฝืนครับ ส่วนในกรณีเมืองใหญ่เนี่ย ข้อเสียก็คือแน่นอนค่าอพาร์ตเมนต์แพง ค่ากินอยู่ก็แพงคนก็เยอะ แต่ว่าสิ่งที่ดีก็คือเขามีพวก public transportation นะครับ เขาเรียกมวล ขนส่งขนส่งมวลชนใช่ไหมครับ ก็คือมีรถเมล์วิ่งมาอยู่เรื่อยๆแต่ถ้าเมืองเล็กเนี่ย ชั่วโมงหนึ่งมาทีเพราะฉะนั้น คนที่ไปอยู่เมืองเล็กจำเป็นอย่างมากที่จะต้องมีรถ ใช้ส่วนตัว จะไปขี่มอเตอร์ไซค์ไม่ได้นะครับอากาศหนาวนะครับศูนย์องศา สิบองศาอย่างเงี้ยหนาวตายนะครับ จักรยานก็ไม่ต้องพูดถึงเลยครับ ก็เย็นเพราะฉะนั้นก็ต้องมีรถส่วนตัวหรือไม่ก็ต้องพึ่งพาของเพื่อน ไปช้อปปิ้งเมื่อไหร่อะไรต่างๆก็ติดไปด้วยส่วนรถในมหาวิทยาลัยนะครับ เหมือนเทคโนโลยีลาดกระบังเนี่ยก็มีรถรับส่ง ที่นู่นเขาก็จะมีรถบัสแต่ตารางของเขาเนี่ยเขาจะบอกเลยวันเสาร์อาทิตย์นี้นะไป shopping mall นะ ออกกี่โมงแล้วก็กลับกี่โมงมารับเวลาต้องเป๊ะเลยนะครับไปตอนเช้ารถออกแปดโมงเช้าเก้าโมงเช้า เสร็จแล้วตอนเย็นเนี่ยก็คือห้าโมงเย็นมารับก็คือเขาจะทิ้งช่วงประมาณบางทีสองชั่วโมงครับ เราก็จะต้อง plan จริงๆเพราะฉะนั้น ส่วนที่ดีก็คือหมายถึงว่าเราเนี่ยกำหนดตารางเวลาของเรานะครับเราวางแผนล่วงหน้าต่างๆว่าเรา จะทำอะไรบ้างเพราะฉะนั้นเราจะ หักซ้ายหักขวาจะงอแงอะไรต่างๆไม่ได้ก็เป็นการที่สร้าง เขาเรียกอะไรอะ สร้าง การบังคับตัวเองนะครับ ให้ตรงต่อเวลาอะไรแบบนั้นนะครับซึ่งจริงๆนะที่นู่นก็เขาตรงจริงๆด้วย ก็เป็นสิ่งดีครับทำให้เราสามารถ plan ได้ว่าเราจะทำอะไรทำอะไร ไม่ใช่อยู่ดีปุ๊บปั๊บอ้าว ตรงนี้โผล่มาเมื่อไหร่เอานัดบ่ายสามโผล่มาห้าโมงเย็นอะไรแบบเนี้ยนะครับซึ่งมันก็ ทำให้การเวลาของเราเนี่ยตารางในการ plan ที่จะทำงานต่างๆก็ผิดไป ก็อย่างที่มี transportation ที่เมืองใหญ่นะครับแล้วก็สิ่งที่ดีก็คือว่าเราสามารถได้ไปเที่ยวพิพิธภัณฑ์เราสามารถไปเจอ พูดง่ายๆสิ่งที่น่าสนใจเยอะแต่ถ้าเราอยู่เมืองเล็กเนี่ยมันก็ไม่มีอะไรนะครับ เราก็ไม่รู้จะไปไหน ทำกับข้าววันศุกร์มา ก็มีปาร์ตี้กับเพื่อนๆ อย่างที่อาจารย์กุ๊กก็คือตอนที่อยู่โรเชสเตอร์หรือว่าอยู่บิงแฮมตันนะครับ เมืองก็ไม่ใหญ่ บิงแฮมตันยิ่งเล็กเลยตอนที่ไปเรียนด็อกเตอร์อยู่ที่นั่นน่ะ อย่างดีก็ขับรถไปตามภูเขานะครับ ดูเส้นทางที่สวยงาม ขับไปข้างๆก็ ตรงหุบเขาก็มี creek นะครับ มีลำธารไหล ก็ดูได้แค่นั้นนะครับ ลงไปก็เล่นไม่ได้ ลงไปเล่นก็โดนจับครับ เพราะว่าทางนู้นเขาก็ละเอียดมากก็คือหมายถึงว่า เขากลัวเอาเชื้อโรคไปติดพวกกวาง พวกหมีอะไรพวกนี้เวลาเขามากินน้ำถึงขนาดนั้นเลยนะครับนั้นโดนปรับ เราไปซีซัวอะไรไม่ได้ เหมือนเดินทางเนี่ย บนไฮเวย์เนี่ย Interstate Highway ถนนเชื่อมระหว่างรัฐเนี่ยอยู่ดีเราจะไปจอดรถข้างถนนเพื่อหยุดถ่ายรูปเนี่ย ตำรวจก็มาเตือนนะครับเขาไม่ให้จอด เพราะอะไร เพราะเขาคิดว่ารถเสียทำให้ตำรวจเสียเวลา เพราะฉะนั้นเนี่ย เราก็ต้องวิ่งไปวิวสวยๆเขาก็จะมีจุดนะครับที่ถ่ายรูป ก็เบี่ยงออกไปนะครับมีที่จอดรถอะไรต่างๆอันนั้นเขาก็มี ซึ่งบ้านเราจะจอดตรงไหนก็ได้ เหมือนการซ่อมรถเนี่ยที่อาจารย์กุ๊กพูดนะครับ เราก็ต้องตื่นมาตั้งแต่ตีห้าที่ไม่มีคน plan ก่อนว่าเราจะซ่อมอะไรซื้ออะไรมาหรือยังแล้วก็เปลี่ยนให้เร็วที่สุด เหมือนที่ต้องทำประจำก็คือการเปลี่ยนน้ำมันเครื่องเนี่ยที่อาจารย์กุ๊กพูดก็คือหมายถึงว่า ถ้าไปเปลี่ยนที่ร้านก็อาจจะสี่สิบเหรียญห้าสิบเหรียญแต่แล้วถ้าเราทำเองเนี่ยนะครับซื้อน้ำมันเครื่องมายี่สิบเหรียญ เพราะฉะนั้นสิ่งที่ต้องทำก็คือจอดรถตีห้าเตรียมแผนละ มุดใต้รถ ตีห้าไขไขไขเอาน้ำมันเครื่องเก่าปล่อยลงในถัง ขันน็อตคืนเติมน้ำมันเครื่องใหม่เข้าไป ก็อาจารย์กุ๊กทำได้เสร็จภายใน ไม่เกินสิบนาทีครับ จนกระทั่งเราทำอะไรค่อนข้างคล่องแคล่ว ส่วนน้ำมันตรงจุดนี้เนี่ยก็คือเราไปทิ้งมั่วก็ไม่ได้ถังขยะ แล้วก็ส่วนใหญ่ก็คือปั๊มน้ำมันเนี่ยเขาจะ มีที่ทิ้งให้เรานะครับก็คือเขาไปรีไซเคิลอะไรสักอย่างเราก็ใส่ถุงใส่ใส่ เขาเรียกอะไรอะใส่ถัง น้ำมันนะครับ แล้วก็ไปทิ้ง นั่นก็คือ สิ่งความเป็นไปในการใช้ชีวิตก็คือเปรียบเทียบกับเมืองไทยเราต้องการทำอะไรบ้าง ครับแต่การที่เราจะกินข้าวเหมือนเมืองไทยเรา ตีสองตีสามเนี่ยร้านขายกับข้าวก็ยังมีร้านข้าวต้ม ร้านอาหารก็ยังมีอยู่นะครับแต่ที่นู่นก็คือหมดสิทธิ์ จะมีก็คือตอนดึกๆก็จะเป็นพวก ไปนั่งกินกาแฟแพนเค้ก กินขนมนะครับ หรือว่าเบอร์เกอร์ก็อาจจะมีแต่จะมาสั่งแบบ ข้าวผัดกระเพราอะไรต่างๆก็ไม่มี ครับนั่นก็คือ เป็นการที่อึดอัด ที่เราไปแรกๆก็จะไม่เคยชิน ยังไงคนไทยก็คือก็ต้องการข้าวอยู่ดีครับกินขนมปังยังไงก็ไม่อิ่ม ส่วนในการรับจ็อบพิเศษเนี่ยก็คือหมายถึงว่า ก็มีครับมี summer break บางทีก็มีคนติดต่อเราก็ไปตัดหญ้า ซึ่งงานก็จะไม่เหมือนที่เมืองไทยเราหรอกนะครับ ก็คือทุกคลาสเนี่ยเขา ทุกระดับเนี่ยก็จะเหมือนเท่ากัน ไปเก็บใบไม้ ในบ่อน้ำในสระน้ำให้เขา ก็ได้ชั่วโมงละสิบสองเหรียญอย่างกรณี summer เนี่ยที่เรา summer break ก็เป็นจังหวะดี รายหนึ่งก็คือให้เราไปทำรั้ว เพราะว่า เขาจะปลูกมะเขือเทศนะครับเป็นโอกาสดีที่เขาจะปลูกผัก ที่ใช้ทำอาหาร ถั่วฝักยาวนะครับ ผัก พื้นบ้านนี่แหละ เราต้องไปปักรั้วเพราะว่ากวางเนี่ยจะเต็มไปหมดเขาจะมากินในพวกผักพวกนี้ครับ ก็เลยต้องทำรั้วเราก็มีโอกาสได้คุย ส่วนการตัดหญ้ามันก็ง่ายหน่อย ก็คือเขามีรถแทรกเตอร์ให้เราปรับระดับใช่ไหมครับ ก็คือ ระดับใบมีดจะเอาสูงเอาต่ำนะครับ summer ก็บอกว่าให้ลงต่ำหน่อยใบมีดนะครับตัดให้มันแบบสั้นๆน่ะ ตอนนั้นก็ฟังเพลงไปแล้วก็ขับรถแทรกเตอร์วนไปวนมาก็สนามเขากว้างครับ เพราะฉะนั้นก็ทำไปสอง สองชั่วโมงเนี่ย เราก็ได้ละ ยี่สิบสี่เหรียญยี่สิบห้าเหรียญนะครับก็ไปซื้อแฮมเบอร์เกอร์ เย็นมาก็เอาไปซื้อเบียร์ แล้วก็ใช้ชีวิตแบบนั้นก็ได้พูดคุยเขาก็ถามว่าเราเรียนอะไร มาจากไหนอะไรทำนองนั้น บางครั้งก็ เขาก็ปลูกดอกไม้ปลูกพวกกุหลาบอะไรต่างๆเราก็ไปเอาพวกเศษไม้ เหมือนไอ้ที่อะไรอะ เลื่อยไม้อะไรต่างๆเป็นกาบไม้ใช่ไหมครับก็ไปโรยรอบต้นต้นไอ้พวก ดอกไม้อะไรต่างๆก็ดูสวยดี ส่วน บางทีเขาไม่ได้อยู่กับเราทั้งวันนะครับเขาก็ไปข้างนอกเพราะฉะนั้นเขาจะเปิดห้องที่เป็นเก็บเครื่องมือ แล้วก็บอกอยู่ตามสบายนะ อยู่เอาน้ำมาอยู่จะเอาน้ำไปแช่เย็นหรือว่าเขาก็มีโค้กมีอะไรอยู่อยู่หยิบกินได้ครับ ไอ้รถแทรกเตอร์ตัดหญ้าเขาก็บอกว่าน้ำมันอยู่ที่ตรงนี้นะอยู่ในห้อง shop ของเขาเราก็ไปเติมเขาไม่ไม่ล็อกครับ นั่นก็คือ อย่างที่บอก เอ่อ ความปลอดภัยเนี่ยจริงๆแล้วเนี่ยในเมือง จะปลอดภัย มากกว่าอยู่ที่ นอกเมือง แต่ก็ไม่ค่อยมีอะไรครับเพราะว่าเขามีกฎอยู่ต่างจากบ้านเรา แต่ในประเทศของเราเนี่ยก็คือในเมืองเนี่ยอันตรายกว่าอยู่ ชนบท ถูกไหมครับแทบจะตรงข้ามกันเลยอาจารย์กุ๊กสังเกต ก็คือในเมืองปลอดภัยเพราะว่าตำรวจเยอะเดินตลอดเวลาหน้าร้อนเขาก็มีจักรยานปั่น แต่ว่าไอ้ชนบทเนี่ยนะครับตำรวจก็จะมาถึงมันก็นานเหมือนกัน แล้วก็สิ่งที่ไม่กลัวกันก็คือหมายถึงว่า ทุกบ้านก็มีปืน และมีสิทธิ์ยิงคนที่บุกรุกเข้ามาได้หรือว่า trespassing นะครับ T R E S S P A S S I N G trespassing ก็คือบุกรุกเข้ามาเนี่ย เพราะฉะนั้นเนี่ยเราสามารถมีสิทธิ์ยิงได้ คนเขาก็จะไม่กล้านะครับเข้าไปในบ้าน ซึ่งเราก็รู้อยู่แล้วบ้านที่อเมริกาเนี่ยไม่มีรั้วกันนะครับ ขับรถก็ไปเหมือนถนนเลย เข้าบ้านเลย ไม่มีไม้กั้นปิดเปิดด้วยซ้ำไป มันเหมือนเขา respect ซึ่งกันและกันนะครับ หรือว่าอีกอย่างหนึ่งถ้าคนไม่ดีเขาก็ไม่กล้าครับ เข้ามาเจอลูกซองอย่างเงี้ย เจอไรเฟิลเข้าไปอ่ะ ตายก็ผลปรากฏว่าเจ้าของบ้านที่ยิงเขาไม่ผิดนี่ คนนี่คุณบุกรุกเข้ามา คุณตายฟรี นั่นก็คือเป็นกฎอีกกฎหนึ่งที่เกิดขึ้น แล้วก็ในอีกส่วนหนึ่งก็คือหมายถึงว่าเขาก็ respect ซึ่งกันและกันนะครับ นั่นคืออย่างที่อาจารย์กูบอกว่ามันก็ปลอดภัยอยู่ที่นู่น ส่วนไปเอาใบไม้ออกจากสระก็คือเจ้าของเข้าใจดี โอเค หลังจาก you เอาใบไม้ออกจากสระได้ you เอาเรือของ I ออกได้นะ you จะไปตกปลาในสระสระเขาใหญ่ครับ ก็น่าอย่างว่าพอฤดูร้อนมันก็จะมีใบไม้แห้งลอยอยู่ตามริมผิวน้ำอะไรต่างๆ เราก็ใช้ไอ้พวกอะไรอะตัวช้อนใช่ไหมที่เป็นตะข่ายนะครับ ช้อนขึ้นมาเบรกแล้วก็ทานข้าว แล้วก็ทำงานต่อ ก็ถือว่าเป็นประสบการณ์นะครับและได้ออกกำลังกายด้วยถามว่าร้อนไหมร้อน แล้วก็นั่นก็คืองานที่ทำที่เป็นลักษณะของ labor ก็คือการใช้แรงงาน แต่ที่หนักที่สุดที่เจอก็คือหมายถึงว่า เราไม่คิดว่าที่นู่นจะมีหมามุ้ยก็บ้านเศรษฐีนะครับ เขาเอาไอ้ยางมะตอยลงถนน เขาก็มีรถแทรกเตอร์ของเขาแต่ที่หนักก็คือเราต้องใช้พลั่วเกลี่ยผลปรากฏเราก็ตรงข้างถนน เราก็ไปโดนใบอะไรก็ไม่รู้ มารู้ทีหลังก็คือเขาเรียกว่าหมามุ้ยหรือว่า poison นะครับ P O I S O N I V I V Y หมามุ้ยเห็นฤทธิ์เขาแล้วครับสองอาทิตย์เนี่ย ขานี่บวมเลยคันตลอดเลย ก็ต้องใช้แป้งทานั่นก็คือประสบการณ์ที่เจอ ส่วนทางนิวยอร์กทำสวนตัดอะไรเจองูเจออะไรไหมไม่ครับ ไม่เจอมีแต่กระรอก มีแต่แรคคูนก็มีลักษณะแค่นั้น ครับ ก็เล็กๆน้อยๆอ่าแล้วก็ค่อยเล่ากันต่อแล้วกัน ก็คงจะมีหลายเรื่องครับ เดี๋ยวกลับที่ตอนนี้ที่อยู่ในใจคือเรื่องของภาษาอังกฤษ จะ push จะผลักดันครับ ให้น้องๆนักศึกษานะครับ ดูว่าจากประสบการณ์เนี่ยเราจะใช้ภาษาอังกฤษเราจะทำยังไงเรียนรู้นะครับ ก็ base ที่สำคัญที่สุดก็คือ you have to learn it by yourself ก็คือเราต้องเรียนด้วยตัวของเราเอง ไม่มีใครเรียนให้เราได้ครับ ก็สุขสันต์วันพุธครับทุกคน สวัสดีครับ